สำนักงานตรวจสอบภายในเสนอนวัตกรรมคือแบบประเมินตนเองเกี่ยวกับการควบคุมการใช้รถส่วนกลางน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ keyword สำคัญที่เราใช้ในการค้นหาประเด็นที่ต้องการพัฒนาเพื่อนำเสนอนวัตกรรมคือจะต้องแก้ไขปัญหาหรือว่าพัฒนางานได้จริงนะคะซึ่งสำนักงานตรวจสอบภายในก็ร่วมกันประเมินว่าสิ่งที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ได้จริงซึ่งเราก็พิจารณาจากภารกิจหลักของเราก็คือการตรวจสอบประเภทต่างๆนะคะเราเลยกำหนดประเด็นที่ต้องการพัฒนามาจากปัญหาข้อตรวจพบซ้ำเดิมนะคะที่พบในเกือบทุกหน่วยงานเป็นประเด็นข้อตรวจพบที่มีความเสี่ยงสูงนะคะแล้วก็เป็นความเสี่ยงเรื่องของการใช้งบประมาณหรือใช้ทรัพย์สินของกรุงเทพมหานครอย่างไม่คุ้มค่าหรือไม่มีประสิทธิภาพนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะเราก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะเลือกนวัตกรรมที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถส่วนกลางน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นนะคะประเด็นปัญหาและความท้าทายที่เราต้องการพัฒนานะคะเกิดจากการที่เราพบประเด็นข้อตรวจพบในเกือบทุกหน่วยงานเรื่องของการควบคุมการใช้รถและกลุ่มเป็นเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างตัวรถเนี่ยเราจะพบประเด็นปัญหาว่าไม่สามารถจะพิสูจน์ความมีอยู่จริงของรถได้นะคะรถก็ไม่มีสัญลักษณ์แสดงว่าเป็นทรัพย์สินของกทมนะคะแล้วก็ไม่มีองค์ประกอบอื่นๆที่กฎหมายกำหนดสำหรับด้านการควบคุมเรายังคงพบการขออนุญาตการใช้รถไม่ถูกต้องนะซึ่งปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เจ้าหน้าที่อาจจะขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในขณะที่บางหน่วยงานก็มีรถอยู่ในความรับผิดชอบมากจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดประเด็นข้อตรวจพบซ้ำๆสำนักงานตรวจสอบภายในจึงได้นำเสนอนวัตกรรมที่จะช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจสามารถนำไปประยุกต์ใช้เราก็จึงเลือกที่จะเสนอการพัฒนาแบบประเมินตนเองในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เราก็จะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากเราต้องการให้มีการใช้งานทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเราจึงพัฒนาอีกเครื่องมือหนึ่งก็คืออินโฟกราฟิกแล้วก็จะพัฒนาคลิปวิดีโอนะคะเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเข้าไปศึกษาทีนี้วัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการควบคุมรถส่วนกลางน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่นแล้ววัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงทำให้กรุงเทพมหานครมีประเด็นเรื่องข้อตรวจพบลดลงก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความคุ้มค่าให้กับกรุงเทพมหานครเป้าหมายเนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีการเผยแพร่ให้กับเจ็ดสิบเจ็ดหน่วยงานเราจะมีกิจกรรมเพื่อเราเลือกเอ่อกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมรถราชการและน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นน้อยนะคะโดยเราเลือกขึ้นมาแปดหน่วยงานจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแบบเข้มข้นสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานก็คือแบ่งเป็นสามกระบวนการใหญ่ก็คือการสร้างนวัตกรรมการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์แล้วก็การติดตามผลในส่วนของการสร้างนวัตกรรมเราจะสร้างสองเครื่องมือโดยที่เครื่องมือแรกก็คือการทำแบบประเมินการควบคุมรถส่วนกลางและน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่นในระบบอิเล็กทรอนิกส์และอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการทำสื่ออยู่ในรูปแบบอินโฟกราฟิกแล้วก็วิดีโอที่จะช่วยเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการควบคุมรถส่วนกลางน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นก็จะไปถึงขั้นตอนการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ก่อนที่เราจะเผยแพร่นวัตกรรมเราจะจัดให้มีการจัดกลุ่มนะคะโดย ทำแบบทดสอบ หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่มีความเสี่ยงอยู่ในระดับปานกลางหรือน้อยนะคะ เราก็จะเผยแพร่ช่องทางการเรียนรู้ทั้งแบบประเมินตนเอง แล้วก็อินโฟกราฟิก แต่สำหรับหน่วยงานที่ได้คะแนนน้อย ถือเป็นหน่วยงานที่มีความเสี่ยงในระดับสูงเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ส่วน ก็คือสำนักงานตรวจสอบภายในจะจัดทีมไปประเมินการควบคุมรถส่วนกลาง น้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่น เราจะมีการให้ข้อเสนอแนะด้วย การติดตามผลเนี่ยเราก็จะให้ตัวแทนของหน่วยงานเข้ารับการทดสอบ post test สำหรับหน่วยงาน แปด แห่งเนี่ยก็จะมีการประเมินผลลัพธ์ว่าหน่วยงานได้ปรับปรุงตามข้อเสนอแนะที่สำนักงานตรวจสอบภายในได้ไปประเมินการควบคุม แล้วเราก็จะมาสรุปผลเพื่อจะรายงานความสำเร็จสำหรับตัวชี้วัดต้องจัดทำสองเครื่องมือนะคะให้สำเร็จก็คือทำแบบประเมินตนเองในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สร้างสื่อสำหรับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทางอินโฟกราฟิกและคลิปวิดีโอ แล้วก็ผู้ที่ใช้งานนวัตกรรมค่ะจะต้องมีความพึงพอใจไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบสำหรับผลลัพธ์คะแนน post test จะต้องมากกว่าคะแนน pre test นะคะคิดเป็นร้อยละแปดสิบของหน่วยงานทั้งหมดสำหรับหน่วยงาน แปด แห่งที่ได้รับการจัดกิจกรรมแบบเข้มข้นค่ะจะต้องแสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าของการปรับปรุงตามข้อเสนอแนะของสำนักงานตรวจสอบภายใน ที่ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็จะช่วยทำให้ข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการควบคุมรถส่วนกลางน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่น ซึ่งความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องจะช่วยลดการเกิดข้อตรวจพบซ้ำเดิมผลลัพธ์ที่ตามมาก็ถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพย์สินในภาพรวมของกรุงเทพมหานครสำหรับนวัตกรรมที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่จะไม่ได้ใช้งบประมาณนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้จะประยุกต์ใช้โปรแกรมที่ใช้งานโดยทั่วไปสำหรับการทำแบบประเมินอิเล็กทรอนิกส์ใช้เครื่องมือในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันต่างๆสำหรับการทำ Pre และ Post Test จะทำเป็น Google Form นะคะ หรือว่าเป็นแบบทดสอบที่จะอำนวยความสะดวกให้หน่วยรับตรวจสามารถจะทำ Pre-test หรือ Post Test เครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือได้นะคะ